Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับ และควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ
ทุกคนครับ ผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม ทุกคนเห็นเหมือนผมใช่ไหม ว่าพวกคุณทุกคนน่าจะเห็นแหละ ดูดิ ผมไม่ได้ตาฝาดแน่ๆ ผมว่า ผมไม่ได้ตาฝาดแน่ๆ ผมเข้าได้แล้วเหรอ เกมแก้แล้วใช่ไหม หรือยังไง ลองเข้าไปดูก่อนนะว่าได้ไหม น่าจะได้แหละอย่างเงี้ย ไม่โดน น่าจะโดนปลดบล็อกแล้ว เพราะว่าผมไม่ได้มีเจตนาอะไรทั้งสิ้นนะ ผมแค่ เข้ามาแล้วผมไม่รู้ว่ามันห้ามนะ เพราะว่ามันไม่ได้บอกใน policy นะ ผมก็อ่านไม่เจอนะ ผมก็ หวังว่า จี เอ็ม จะแก้ไขนะ ก็ขอให้แก้ไขเถอะ กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Random Dice นะครับ ผมก็ได้ไปขอติดต่อหาผู้พัฒนาเกมให้แก้ไขครับ เพราะว่าแก้ไขนี่คือไวที่สุดแล้วนะครับ โอ้ โคตรดีใจครับจังหวะนี้ ว้าว สุดยอดไปเลย แล้วก็กลับมาอยู่กับเกม Random Dice กันแล้วครับตอนนี้ รู้สึกว่าผู้พัฒนาเกมจะแก้ไขปัญหาให้ผมอะเนาะ เออ ก็รอมานานนะกว่ามันจะแก้ไขปัญหาให้ โอ้ นานเหลือเกินนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาเล่น Co-op Mode ดีไหม ขี้เกียจเล่น Co-op Mode เหรอ Co-op ก็ Co-op มา จะมาเล่นทีมต้นเกมนะครับ เออ เดี๋ยว ไม่เอาเดทไปด้วย เดท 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 นี่ไง ขอบคุณที่แก้ไขให้นะครับ ดีนะที่เกมเห็นปัญหา แต่ผมคือไอดีผมเติบโตช้าลงมากเลย ตรงนี้ผมต้องเล่นเลิก ต้องเริ่มเล่นแบบจริงจังละ คือมันหายไปอ่ะ คือมันหายไปแบบนานมากๆ ประมาณเดือนหนึ่งนะฮะ กว่าผู้พัฒนาเกมจะแก้ปัญหานี้ แต่นั่นไงว่าละ ดีเอาเซตแบกมาพอดี เอาว่าตัวมีกเหรอ รู้สึกว่ามันโอ้โอเคโอเค กราฟิกใช้ได้นะ ไม่ได้น่าเกลียดมาก มามามา แต่ผมก็ยังรู้สึกคิดถึงไอ้เมื่อก่อนอยู่ดี เพราะว่าเมื่อก่อนมันสวยกว่านี้เยอะเลยนะ ตอนนี้อะไรก็ไม่รู้อะ มา เดทมาก่อน เออ ตายไปสวย ปัญหาก็คือไอ้บอสนี่แหละฮะ ประเด็น ปัญหาคือบอสนี่แหละ แต่ว่ามันเป็นสั่งตายฮะ ไอ้บอสไม่น่าจะมีปัญหาเท่าไหร่ มาจังหวะนี้ รอเพื่อนใจเย็นรอไอ้อันนั้นสองมาเอออย่างนั้นแหละรอรอรอคัดลอกไว้คัดลอกไว้ รู้สึกว่ามันจะเริ่มตึงแล้วต้องรับก่อน ต้องรับไอ้หัวกะโหลกใช่ไหมรอดูก่อนนะคือเฮลไดมันเป็นลูกเต๋าที่โกงมากๆเลยนะครับนะเพราะว่ามันมันไอ้ไม่สนเลือดไงมันไม่สน เอช พี นะมันเป็นความก็คือตายเลยเอาง่ายๆจะเรียกความเสียหายจริงทำไมวะ คีห้าร้อยโอ้โหคิงแปดสิบคีห้าร้อย very good damage สุดยอดมากครับ โอเคโอเคอัพอัพอัปเดตแล้วโอ้ยสวยตายไปแล้วเอฟเฟกต์ตายแบบใหม่รู้สึกว่าจะสวยขึ้นนะแต่ผมชอบแบบเก่ามากกว่าวะ เอาจริงผมเป็นคนที่ชอบแบบเก่ามากกว่านะยึดติดกับอดีตนี้เหรอ แบบเก่าสวยกว่าเยอะนะโซนนี้เยอะเลยตัวนี้อะไรก็ไม่รู้ ผสมไปก่อนขอให้เป็นไอตัวนี้สาม ไทฟูนะเถอะ เราจะขึ้นแต้มช้าเราไม่ได้เอา summon มาก็เลยขึ้นแต้มช้านะ แต่จะแลกกับทีมผมจะมีคุณภาพนะ สามนั่นไงว่าแล้ว ตึงเพราะอย่างนี้แหละเอาตึงตีไปตีไป บอกหน่อยก็ดีโอเคสวย ออกพูดพืชออกก็ออกกันจริงๆนะ เออได้แล้วจังหวะนี้ถ้ารู้ต่อที่จะคอมโบไว้แล้ว มินเนี่ยนอะไรพวกนี้ไม่ใช่ปัญหาหรอกปัญหาคือบอสนี่แหละจะสู้ยังไง เอา อะไรครับเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ของมันนะดรอปอะไรก็ไม่รู้อีกแล้ว ไม่ได้เข้ามานานแล้ว ที่ผมออกไปก็อาจจะถ้าผมลาวงการไปแล้วมีคนโหดขึ้นก็ดีใจด้วยนะเพราะว่าผมตอนแรกก็จะลาวงการแล้วแหละแต่ว่ามันยังพอเล่นได้ไงแต่ผมไม่ค่อยยอมแพ้เท่าไหร่นะ ลองไปติดต่อนะกว่าผู้พัฒนาเกมจะอ่านนี่ก็นานอยู่พอสมควรเลยนะ อยู่ก็โดนบล็อกมันเสียอารมณ์นะผมพูดจริงๆ <laughs> อ้าวอย่างนี้ก็ได้เหรอมันยังไม่ได้แก้เทคนิคเหรอโอเคครับไม่ได้แก้ก็ไม่ต้องแก้นะครับ เทคนิคอย่างนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับนะ เดี๋ยวผมจะไปลงช่องสลับกับช่องไอ้อันนั้นแล้วนะไอ้ Beginner Win แล้วเพราะว่า Dragon Dice เล่นได้แล้วแต่เดี๋ยวนี้จะลงแค่คลิปนี้ test ไว้ก่อนว่า Dragon Dice กลับมาเล่นได้แล้วนะ มาห้าแต้มก็ได้ ตาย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 โอ้โหแรงเกิน เกินไปครับน้องๆแรงขนาดนี้ไม่ต้องเล่นแล้ว ไปอัพ damage ไปก่อน อัพ damage ไปนะครับตอนนี้ก็อัพ damage อยู่นะฮะ เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อ อ๋อใช้ได้อยู่ใช้ได้ใช้ได้ damage ก็นัดเดียวตายตอนนี้ สมบูรณ์แบบละแต่ Atomic Dice ต้องช่วยหน่อย อืมอืมอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ ผสมผสมบิสาอะไรบิสารู้สึกว่าจะเกินละ รอไว้ก่อนก็ได้ โอเคสวย เทคนิคยังใช้ได้อยู่เหรอวะ เทคนิคยังใช้ได้นะ โอ้โหตายตาย ตายตาย ตายเร็วเกินบางที เร็วกว่านี้ก็คือทับคิวไปเลยนะ รอโกได้ทำงานก่อน เพื่อนเราแต้มเร็วมากเลยนะเพราะหอมยันเชิญนะแต้มโคตรเร็วเลย แต่ของผมเล่นนานนะถ้าผมไม่เอาอัญเชิญมาผมจะได้แป๊บเดียวนะแต่ผมเล่นนานไง มันก็เลยโอ้โหตายตายรัวๆจังหวะนี้ ไม่ต้องเล่นนะครับผมบอกเลย เอาตายตายตาย Atomic Dice มันแรงขนาดนี้แต่เมื่อไหร่อะหรือว่าผมคิดไปเองวะแรงมากเลยนะแป๊บเดียวตายแป๊บเดียวตายเนี่ย ดูดิโอ้โห บ้าบอ บ้าบอคอระฆังข้างฝา บ้าบอคอแตกนะครับน้องๆ แรงเกิน damage แบบโอ้โห ดูดิ ตายตายตาย สีสีได้ยากขนาดนี้เหรอ เก็บสีไว้ก่อนงั้น เดี๋ยวอัพไอหัวกะโหลกตันก่อนนะไหนก็ไหนไหนละ ตายตายเออสวย สวยครับจังหวะนี้ยาวๆไป ยังไม่เจ็ดร้อยเหรอ อัพกะโหลกดีกว่าอัพกะโหลกก่อนดีกว่า ตายแล้วเจ้ากะโหลกสวย จังหวะนี้ก็รัวๆแล้วนะ โหดวงดีเกินบางที แต่ว่า หัวกะโหลกจะใช้ไงวะเนี่ย รอแป๊บนึงนะถ้างั้นรีบไปวิวัฒนาการนะสิบสี่วินะของผมสิบสี่วิไม่ใช่สิบห้านะเพราะว่าของผมเร็วกว่าคนอื่นนะ ว่าผมอัปเกรดนะ ดวงก็ very good นะล็อกดีเพื่อน ก็มาล็อกดิครับ ก็มาให้ล็อกดีจังหวะนี้ เซตนี้เท่ากับ Infinity Win นะชนะตลอดบอกเลย โอ้โหดวงดีเกินโอ้โห หนึ่งดาวไปเถอะเพื่อนถ้านายจะดวงดีขนาดนี้นะเราว่า เนี่ยหัวกะโหลกหนึ่งดาวกับไอ้อันนี้นี่นี่นี่ บอกเลยว่า very good ถ้าดวงจะดีขนาดนี้นะ เฮ้ย เฮ้ยเอาจริงดิ โอ้โหเกินดวง very good เพื่อนขอบใจมากขอบใจมาก เอออันนี้จะลงยาวๆนะเพราะว่าผมกลับมาเล่นแล้ว เอาไทฟูนหนึ่งดาวให้หน่อยดิ หัวกะโหลก ไม่ต้องเล่นแล้วถ้าหัวกะโหลกเยอะขนาดนี้ ต้องเล่นแล้วครับพูดจริงๆตาย very good มากนะครับ คือยาวๆจังหวะนี้ผมบอกเลยไม่ต้องทำอะไรแล้วนั่งรอตาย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 โอ้ที่เก้าร้อยแรงเกินตายตาย คือมันเกินไปเหมือนถูกลบออกจากเกมอ่ะเหมือนมันเป็นไวรัสแล้วตอนนี้ ทีแก้ทางตัวฮิวเลือดก็คือทับคิวนะ ถ้ามาคิดว่าฮิวเลือดทันก็ฮิวไปนะ แต่ว่าจะใช้ไม่ได้กับพวก elite minion แหละประเด็น มันจะสู้ยากนะเลยต้องมีไอ้โอ้โหโหตาย ไม่ต้องทำอะไรแล้วถ้ามันจะตายเร็วขนาดนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว สบายสบาย ถ้าหนึ่งดาวจะเป็นยังไงวะ ร้อนประสาทมากจังหวะนี้ ร้อนเพลงไม่ได้ฟังนานละขอฟังหน่อยแล้วกัน ไม่ได้ฟังเพลงนานแล้วนะ ตีตีตี ตีดิ โอ้โหไอ้โอ้โหแม่ ตึบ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 ตายโอ้โหแรงเกิน เกินไปน้อง โหขนาดนี้ก็ตายเถอะนะครับโกงเกินไป ผมไม่ใช้มือนะมือตกเบต้าไปแล้วเอาไว้ พี วี พี กับไอคอมโบได ไม่รู้ว่ามีใครก๊อปสูตรผมไหมนะแต่ผมเล่นคอมโบไดมาเป็นจำนวนนานแล้วนะเป็นนานแล้วเล่นมานานแล้ว ก็ไม่ได้บอกใครสักทีว่าช่องผมไม่ดังนะ ถ้าช่องผมดังก็เขาก็น่าจะคัดลอกกันเต็มแล้วนะ คือจะมีอยู่สองเทคนิคก็คือเทคนิคใช้ไอ้มือนี่คือเล่นจะเล่นง่ายกว่านะแต่จะไม่ชัวร์แต่ถ้าเป็นเทคนิคไอ้เทคนิคไอ้ไม่ใช้มือคือเซตที่ผมจัดแบบเล่น co-op อ่ะจะถาวรเลยใครสู้ก็ไม่ไหวฮะ จะเก่งมาจากไหนจะเป็นรามเกียรติ์ตัวอะไรมาสู้ก็ไม่ไหวนะครับถ้าไม่ใช่อะโตมิกนะอะโตมิกก็พอสูสีอยู่ แต่ดวงมันต้องดีก็แหละแล้วถ้าศัตรูต้องไม่มี assassin ใดฮะไม่งั้นเล่นยาก ก็ดูมันยิงดีน่าเกลียดเกิน ยิงแบบโคตรน่าเกลียดนะ damage โอ้หลอนเพลงพอเถอะเพื่อนปวดหัวเพลงแล้ว เออ โอ้โหดวงโอ้ very good อะไรกันโอ้ไม่ต้องมา Free Fire ตอนนี้ อัดคลิปนี่ชอบมายุ่งจนว่าเป็นโรคอะไรเนี่ยครับแต่ละคนนี่ผมไม่เข้าใจตอนผมอยู่นี่ไม่ยุ่งนะตอนผมอัดคลิปแล้วจะส่งโรคกันมานะครับทุกคนผมปวดหัวมากครับ ตายตายเออ very good ตีครับตีตีตี ยาวไปยาวไปจังหวะนี้บอกเลยไม่ต้องกลัว กลัวอะไรครับโอ้โหเคลียร์ minion โคตรไวนี่โปรวะนี่โอทับคิวเอาทับคิวเอาทับคิวไป เกินไปน้อง ราชันและร่มไดมาจับและร่มไดโคตร easy จังหวะนี้ผมบอกเลย ถึงจะไม่ได้เก่งล่ำฟ้าแต่เทคนิคเยอะอยู่นะ โอ้โห ตีไม่เข้า โอ้โห ดวงแม่ง เกินไป มันก็เกินไป เกินไปวันนี้ เกินไป ตีเลยครับ โอเค ผมผมไม่สนใจนะ ให้เพื่อนแบกเดียวบอสอะผมไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น เฮ้ย อย่าตีตายด้วยเพื่อนเพื่อนโอ้โห เพื่อนกูโอ้เวลิกูจบเกมครับ บ๊ายบายทุกคน มันจบแล้วครับทุกคน ไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้ว มันจบแล้ว ผมบอกเลย อย่าฝืนครับ มันไม่มีโอกาสแล้ว เอาทันเฉย โอ้ยเนาะจะมีมันสายครับ โอ้ยนิดเดียวมือเดียว แล้วว่าสำหรับคลิปนี้ขอเพียงพอเพียงเท่านี้ครับไปเจอกันครับ